กาญจนบุรี ยังมีความหวังแม่เก๋โพสต์ ทีมงานเตรียมขนอุปกรณ์ชุดใหญ่ค้นหาร่างน้องมาวิน สูญหายกลางทะเลสาบอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีอีกครั้ง 18 พฤศจิกายนนี้ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีนายมาวิน เนตรเดชา นักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพอายุ 18 ปี ประสบอุบัติเหตุตกจากเจ็ตสกี ร่างจมสูญหายไปใต้ท้องน้ำกลางทะเลสาบ อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ หมู่ที่ 5 ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายวารินเพื่อนรุ่นพี่เป็นคนขับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดช่วงเวลา 15.00 น.ของวันที่ 24 ตุลาคม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิจากหลายจังหวัดรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้ช่วยกันระดมกำลังค้นหาทั้งทางผิวน้ำ ใต้ท้องน้ำและทางอากาศ ส่วนนางสาวเกษราเฟื่องฟู ผู้เป็นแม่ได้เฝ้าติดตามการค้นหาอย่างมีความหวังว่าจะพบร่างของลูกชาย เพื่อนำไปทำพิธีทางศาสนา แต่สุดท้ายก็ไม่พบในที่สุดเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจยกเลิกภารกิจค้นหาลงเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อกลับไปวางแผนในการค้นหาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพร้อมรวมระยะเวลาการค้นหา 16 วันเต็ม จากการติดตามความเคลื่อนไหวในการค้นหาล่าสุดพบว่า นางสาวเกษราแม่ของน้องมาวิน ได้โพสต์ข้อความสั้นๆลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าดีใจมากศุกร์ 18 พฤศจิกายนนี้ เดินทางสู่กาญจนบุรีแล้วเจอกันนะลูก ค้นหาร่างมาวินจากโพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้าไปให้กำลังใจ และช่วยกันภาวนาขอให้แม่เก๋พบร่างน้องมาวินลูกชาย กันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นางสาวเกษรายังได้แชร์เฟซบุ๊กผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพหนึ่งในทีมค้นหาร่างน้องมาวินมาตั้งแต่ต้นที่ได้โพสต์เอาไว้ว่ารออุปกรณ์ครบกำหนดการยกทัพ 20 กว่าๆรอบนี้หลายหน่วยงานระดมกำลังอีกครั้ง หากครั้งนี้พวกเราทำสำเร็จเราจะค้นหาคนที่เคยสูญหาย พวกเราไม่ใช่คนเก่งแต่พวกเรารวมทีมที่จะทำงานจริงๆแล้วพบกัน โดยในเฟซยังระบุแผนการค้นหาเอาไว้ดังนี้ แผน A ทีมโซน่าสแกนหาวัตถุใต้น้ำ ทีมโดรนอากาศทำ mapping ค้นหาทางอากาศ ทีมโดรนใต้น้ำทำ mapping ค้นหาระดับความลึก 35-150 เมตร ทีมกู้ภัยค้นหาระดับความลึก limit 30 เมตร ทีมนักดำ tech dive กู้ร่างระดับความลึก 60-120 เมตร ทีมเรือค้นหาผิวน้ำตามเกาะต่างๆ หากพบร่างผู้สูญหายจะให้ทีมนักดำ tech dive ลงไปกู้ร่างขึ้นมา ทีมข่าวภูมิภาคกาญจนบุรีรายงาน